คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมแรงงานกัมพูชาหลายหมื่นคนที่เดินทางกลับบ้านเกิดตามคำเรียกร้องของรัฐบาล ถึงกลับต้องผิดหวัง และหันกลับมามุ่งหน้าสู่ประเทศไทยอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาของแรงงานข้ามชาติ แต่สะท้อนถึงผลพวงของการเมืองและเศรษฐกิจ ที่กดทับชีวิตผู้คนอย่างแท้จริง ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนี้ นายกกัมพูชาฮุนมาเนตและฮุนเซนได้ออกแคมเปญใหญ่เชิญชวนแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย ให้เดินทางกลับประเทศ โดยอ้างว่าจะมีตำแหน่งงานใหม่รออยู่ พร้อมกับนโยบายที่ดูเหมือนจะช่วยยกระดับเศรษฐกิจภายในประเทศ ข้อความที่รัฐบาลเผยแพร่ เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาว่าจะดูแลแรงงานอย่างดี และสร้างโอกาสการจ้างงานที่มั่นคงในบ้านเกิด แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าที่คิด เมื่อแรงงานจำนวนมากเดินทางกลับไปตามนโยบายดังกล่าว กลับไม่พบตำแหน่งงานที่เคยถูกประกาศไว้ หลายคนสิ้นหวัง บางต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวโดยไม่มีรายได้ บางต้องดิ้นรนหางานชั่วคราวที่ค่าแรงต่ำและไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ ผลลัพธ์คือแรงงานจำนวนมากตัดสินใจพยายามหาช่องทาง กลับเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้ง แม้จะต้องเผชิญความเสี่ยงทั้งการถูกจับกุม และการเดินทางอย่างผิดกฎหมาย
ในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงการเมืองภายในกัมพูชาที่พยายามใช้แรงงานเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจและภาพลักษณ์แต่กลับขาดการวางแผนที่แท้จริง รัฐบาลกัมพูชาพยายามแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการบริหารจัดการ แต่ความล้มเหลวกลับทำให้แรงงานกลายเป็นผู้แบกรับความทุกข์อย่างหนักที่สุด ประเด็นนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่แรงงานไม่มีงานทำแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าเมื่อการเมืองไม่สามารถตอบสนองความเป็นจริงทางเศรษฐกิจได้ ผู้ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำแล้วคุณล่ะ คิดว่าแรงงานเหล่านี้ควรทำอย่างไร ควรกลับประเทศต่อไปตามคำสัญญาที่ไม่แน่นอน หรือควรหาทางทำงานในไทยแม้ต้องเสี่ยง ติดตามไปพร้อมกันในคลิปนี้ครับ
หลังจากรัฐบาลกัมพูชานำโดยฮุนมาเน็ตและสมเด็จฮุนเซน ออกนโยบายเชิญชวนแรงงานในต่างแดน โดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย ให้เดินทางกลับประเทศบ้านเกิด รัฐบาลได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีตำแหน่งงานใหม่รออยู่ โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมและการก่อสร้าง ซึ่งถูกโฆษณาว่าเป็นโอกาสที่แรงงานจะได้กลับไปอยู่ใกล้ครอบครัว และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงกว่าเดิม แรงงานหลายหมื่นคนจึงตัดสินใจเดินทางกลับ ท่ามกลางความหวังว่าจะได้งานทำที่แน่นอน แต่เมื่อไปถึงความจริงกลับตรงกันข้าม หลายโรงงานไม่ได้เปิดรับแรงงานจริงตามที่ประกาศ หลายโครงการลงทุนที่ถูกอ้างว่ากำลังจะเกิดขึ้น กลับเป็นเพียงคำสัญญาที่ไม่เคยเกิดผล หลายคนที่กลับไปต้องตกงาน บางรายพยายามหางานรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ที่ค่าแรงต่ำกว่าค่าครองชีพ เมื่อสถานการณ์เริ่มชัดเจนว่าไม่มีอนาคตในบ้านเกิด แรงงานจำนวนไม่น้อย จึงหันกลับไปสู่เส้นทางเดิม คือการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้ง ไม่ว่าจะโดยวิธีถูกกฎหมาย หรือแม้กระทั่งเสี่ยงลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย ซึ่งทำให้ปัญหานี้ทวีความซับซ้อนมากขึ้น
เพื่อจะเข้าใจเหตุการณ์นี้ เราต้องย้อนดูปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจและการเมืองของกัมพูชา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เศรษฐกิจกัมพูชามีการเติบโตต่อเนื่องในอดีต โดยเฉพาะในด้านสิ่งทอ การท่องเที่ยว และการก่อสร้าง แต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบอย่างหนัก ธุรกิจหลายแห่งปิดตัวลง นักลงทุนต่างชาติชะลอการลงทุน ทำให้ตลาดแรงงานหดตัวอย่างรวดเร็ว
ในด้านการเมือง ฮุนเซนพยายามรักษาภาพลักษณ์เป็นผู้นำที่เข้มแข็ง และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดูแลประชาชน เขาจึงเลือกใช้แรงงานเป็นประเด็นสำคัญ ด้วยการประกาศเชิญชวนให้กลับบ้านเกิด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน และลดภาพการพึ่งพาต่างชาติ แต่ความจริงเบื้องหลังคือ รัฐบาลยังไม่มีระบบรองรับแรงงานกลับประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยเองก็เป็นแหล่งงานที่แรงงานกัมพูชาพึ่งพามานาน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมประมง การก่อสร้าง โรงงานผลิต หรือแม้กระทั่งงานบริการในเมืองใหญ่ ค่าแรงในไทยแม้จะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ยังมากกว่าที่แรงงานกัมพูชาจะหาได้ในประเทศตัวเอง และนี่คือแรงดึงดูดที่ทำให้แรงงานยังคงพยายามกลับมาทำงานในไทย แม้รัฐบาลบ้านเกิดจะขอร้องให้พวกเขาอยู่ก็ตาม
แรงงานจำนวนมากสูญเสียเงินทุนและเวลาไปกับการเดินทางกลับบ้าน แต่กลับต้องเจอความจริงที่โหดร้าย บางคนตกงาน บางคนต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอาชีวิตรอด และอีกหลายครอบครัวต้องแบกรับภาระที่หนักหน่วงมากขึ้น ความฝันที่จะมีชีวิตที่มั่นคงในบ้านเกิดพังทลายลง กลายเป็นเพียงความผิดหวัง เมื่อแรงงานไม่มีงานทำ ความยากจนในระดับชุมชนจึงรุนแรงขึ้น ปัญหาสังคมเช่นอาชญากรรม การย้ายถิ่นฐานภายในประเทศ และการขาดโอกาสทางการศึกษาก็เริ่มปรากฏชัดมากขึ้น การที่รัฐบาลไม่สามารถจัดหางานให้แรงงานได้จริง กลายเป็นแรงกดดันทางการเมือง ที่อาจสะท้อนกลับมาสู่รัฐบาลเอง แรงงานกัมพูชาคือกำลังหลักที่ช่วยขับเคลื่อนหลายภาคส่วนของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนและเมืองใหญ่ การกลับประเทศของแรงงานจำนวนมากในช่วงแรกทำให้หลายธุรกิจในไทยเผชิญปัญหาขาดแคลนแรงงาน แต่เมื่อแรงงานเหล่านี้พยายามลักลอบกลับเข้ามา ก็สร้างปัญหาด้านความมั่นคงและกฎหมาย รัฐบาลไทยต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นในการดูแลชายแดน และตรวจสอบแรงงานผิดกฎหมาย
นอกจากแรงงานกัมพูชาที่ผิดหวังจากคำสัญญาของรัฐบาลแล้ว สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังคงตึงเครียด และเต็มไปด้วยความพยายามลักลอบเข้ามาของแรงงานจำนวนมาก ล่าสุด หน่วยทหารไทยในพื้นที่อรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ได้สกัดจับแรงงานชาวกัมพูชาจำนวน สิบ คน ที่พยายามลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาโดยผิดกฎหมาย จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มแรงงานเหล่านี้เดินทางมาจากจังหวัดบันไทยมีชัย และเสียมราฐ ประเทศกัมพูชา โดยมีผู้นำพาข้ามตะเข็บชายแดนที่เป็นป่ารกทึบ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ พวกเขาให้การตรงกันว่า ตัดสินใจเสี่ยงเข้ามาเพราะไม่มีงานทำในบ้านเกิด และยังมีญาติพี่น้องทำงานอยู่ในไทย เมื่อถูกจับได้ ทั้งหมดถูกนำตัวส่งกลับประเทศตามขั้นตอนกฎหมายไทย พร้อมกับการเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดบริเวณชายแดน แต่ไม่ใช่เพียงแรงงานเท่านั้นที่หาทางเข้ามาในไทย ชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ยังเลือกใช้เส้นทางการบิน โดยบินตรงเข้ามาที่สนามบินในประเทศไทย เพื่อเข้าสู่ตลาดโรงเกลือ อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว จุดหมายปลายทางสำคัญที่เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาค การค้าขายในตลาดแห่งนี้เฟื่องฟูมาก โดยเฉพาะสินค้ามือสอง เสื้อผ้า รองเท้า และเครื่องใช้ไฟฟ้า แม้การเดินทางเข้ามาผ่านทางเครื่องบินจะเป็นวิธีถูกกฎหมาย แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของชาวกัมพูชา ที่ต้องการเข้ามาเกาะเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจของไทย ไม่ว่าจะในฐานะแรงงาน หรือพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดชายแดน ตลาดโรงเกลือจึงไม่ใช่เพียงแค่ตลาดนัดขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพากันระหว่างสองประเทศ ไทยได้แรงงานและสินค้าราคาถูก ขณะที่ชาวกัมพูชาได้โอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าในบ้านเกิด อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์นี้ตอกย้ำว่า ปัญหาแรงงานและการค้าชายแดน ไม่ได้จบเพียงเพราะมีนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาให้แรงงานกลับประเทศ ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ ยังคงเป็นตัวผลักดันสำคัญ ที่ทำให้ผู้คนต้องเสี่ยงชีวิต เสี่ยงกฎหมาย เพียงเพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีกว่า